เมื่อสิ้นพระอรหันตสาวกองค์สุดท้าย ศาสนธรรมของพระองค์ก็ดับลง ทิ้งไว้แต่นามกับผ้าเหลืองห้อยหู ไม่มีผู้ใดเข้าใจในธรรม ไม่มีผู้ใดเห็นพระศาสนาที่แท้จริง ศาสนาจึงได้เห็น จึงเห็นได้แค่นาม พระองค์จึงอนุญาตให้มีการสมมุติสงฆ์ขึ้นมา เพื่อรักษาคลองแห่งพระรัตนตรัยเอาไว้ ผู้ตั้งตนอยู่ในคลองแห่งพระรัตนตรัยเท่านั้น ที่จะเป็นสมมุติสงฆ์ จะเป็นได้แค่สมมุติสงฆ์เท่านั้นตราบเท่าทุกวัน เมื่อสงฆ์ไม่ตั้งตนอยู่ในมรรค ไม่อยู่ในคลองแห่งพระรัตนตรัย ไม่พากันรักษาคลองแห่งพระรัตนตรัยเอาไว้ ให้เป็นหนึ่งเดียว พุทธบริษัทสี่ก็ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ขาดองค์ประกอบ จึงมีคำกล่าวของพระพุทธเจ้าว่า ศาสนธรรมของเราจะเกิดขึ้นอีกทีที่แดนสุวรรณภูมิในกึ่งพระศาสนา ทางสวรรค์จึงส่งผู้มีบุญวาสนาลงมาอธิบายให้ฟังว่า มีประเทศไทยประเทศเดียวในโลก ที่มีองค์ประกอบหลักครบถ้วนสามประการ มีชาติ มีศาสนา มีพระมหากษัตริย์ สถาบันหลักสามประการนี้แหละจะเป็นภาชนะทอง รองรับศาสนธรรมของพระองค์ และมีพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบองค์นี้แหละ เป็นผู้มีมีบุญญาธิการมาก จะเป็นผู้มายกพระศาสนาของพระองค์ เห็นได้จากการที่พระองค์เป็นพุทธมามกะ ผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนามาตลอด และเป็นอัศจรรย์ยิ่งนักที่พระองค์ทรงเลือกสีผ้า พระราชทานแก่ วัดอารามหลวงต่างๆทั่วประเทศ เป็นสีเหลืองทองสิงคลีที่ถูกต้องตามลักษณะสีผ้าของพระพุทธเจ้า ที่ทรงครองก่อนปรินิพพานและตรัสรู้ พระเจ้าแผ่นดินองค์นี้แหละจะเป็นผู้มายกพระศาสนา แม้แต่สีผ้าของพระองค์ ก็ยังเลือกถูกต้อง นี่แหละสีผ้าของมหานิกาย ผู้มีบุญทางสวรรค์อธิบายต่อไปว่า ให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายตั้งสติให้ดีตั้งตนอยู่ในมรรค ทำมรรคให้แจ้ง ทำมรรคให้ชัดเจน เมื่อแจ้งในมรรคในกายองค์สัมมาจะจะมาตั้งอยู่ที่เรา องค์สัมมาจะเป็นผู้เทศให้เราฟังจะชัดเจนขึ้น ใครพูดในมรรคใครพูดในมิจฉาก็จะรู้หมด ใครพูดในหนังสือหรือในพูดในตนก็จะรู้เอง พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าปัญญาของโลกสามารถรู้ตามเห็นตามได้ พิสูจน์ดูได้ แต่ถ้าจะให้รู้เองเห็นเองก็เป็นเรื่องยากอยู่ เมื่อท่านตั้งตนอยู่ในกาย ก็คือตั้งตนอยู่ในมรรค เมื่อแจ้งในกายก็คือแจ้งในมรรค แตกฉานในกายก็คือแตกฉานในมรรค เมื่อแจ้งในมรรคตั้งตนอยู่ในกาย องค์สัมมาจะเป็นผู้เทศเอง ผู้ใดตั้ง อยู่ในมรรคหรือไม่อยู่ในมรรค จะรู้เอง ใครพูดจริง ใครพูดโกหกก็จะรู้เอง ใครอยู่ในกระแสของพระหรือไม่อยู่ในกระแสของพระ องค์สัมมาทิฏฐิก็จะเป็นผู้บอกเอง ใครถึงพระไม่ถึงพระก็จะรู้เอง มรรคมีองค์แปดก็ตั้งอยู่ในกายนี่แหละ องค์สัมมาทิฏฐิก็ตั้งอยู่ในกายนี่แหละ ผ้าเหลืองที่ใช้ห่มก็ห่มกายนี่แหละ เมื่อแจ้งในมรรคแจ้งในสัมมาก็จะแจ้งในมหานิกาย พระธรรมทั้งหลายทั้งปวง ก็อยู่ในมหานิกาย ไม่ยกมหานิกายแล้วจะไปยกอย่างอื่นที่ไหนได้ สมมุติสงฆ์ ที่พระพุทธเจ้าอนุญาตก็มีอยู่ในมหานิกาย นอกนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้รับรอง ข้าพเจ้าฟังมาจากสวรรค์ก็เกิดปัญญาเห็นตามทุกประการ ก็เลยรู้ว่าสงฆ์เหล่าใดอยู่ในมรรค สงฆ์เหล่าใดไม่อยู่ในมรรค อยู่ในสัมมาหรือไม่อยู่ในสัมมาก็จะรู้หมด ถ้าท่านอยู่ในสัมมา ท่านจะไปจัดรายการแข่งกับชาวโลกเขาได้อย่างไร บรรพชิตก็อยู่สมควรตามเพศบรรพชิต อะไรคือมรรค อะไรไม่เป็นมรรค ก็ควรจะแยกออกได้ ทุกวันนี้ก็เป็นได้แค่สงฆ์สมมุติ ถ้าจะให้ได้ให้ถึงคำว่าพระ ท่านจะต้องทำมรรคให้แจ้งก่อน เมื่อแจ้งในมรรค องค์สัมมาจะเป็นผู้บวชให้เอง จะถึงพระไม่ถึงพระก็จะรู้เอง เพราะองค์สัมมาทิฏฐินั้นตั้งอยู่ที่เรา พระอรหันต์ที่ไปนิพพานบนเครื่องบินก็เช่นกัน ดูสิว่าท่านอยู่ในมรรคหรือไม่อยู่ในมรรค ท่านเดินตามรอยมรรคหรือไม่เดินตามรอยมรรค ท่านเป็นถึงพระอรหันต์ ท่านบรรลุธรรม ท่านน่าจะมีจะมีญาณหยั่งรู้ ว่าจะไปนิพพานเมื่อไหร่ จะไปนิพพานที่ไหน ท่านจะต้องแจ้งให้เขารู้ก่อนว่า จะพาเขาไปตาย เป็นพระอรหันต์จะต้องมีญาณหยั่งรู้ จะพาคนอื่นเขาไปตายด้วยทำไม การไปนิพพานของพวกท่าน ทำไมต้องไปนิพพานบนความทุกข์ของคนอื่น ครอบครัวของคนขับเครื่องบินเขาจะเดือดร้อนขนาดไหน เมื่อเขาสูญเสียผู้นำครอบครัวไป แล้วทำไมไม่ให้กระดูกเขาเป็นพระธาตุด้วย เพราะเขาก็ ตายในวาระเดียวกัน สูญเสียแม้กระทั่งทรัพย์สินของแผ่นดินจากภาษีอากรของประชาชน นี่แหละคือการเห็นสัมมากับมิจฉา ท่านแยกออกให้เห็นชัดเจน นี่แหละคือกึ่งพระศาสนา เมื่อพระธรรมของพระองค์ตั้งลงในกายมนุษย์ องค์สัมมาท่านจะเปิดเผยความจริง ใครอยู่ในมรรค ใครไม่อยู่ในมรรค องค์สัมมาทิฏฐิ ก็จะแยกให้เราเห็นเอง องค์สัมมาทิฏฐิจะทำลายมิจฉาทิฏฐิไปเอง ขอสาธุกับผู้เกิดปัญญาสาธุ